สวัสดีครับ พบกับรักษ์ธรรมชาติทาง Good Share Channel กันอีกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะพาท่านไปรู้จักกับสองไม้ม่วงช่วงต้นฤดูร้อน ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นที่มีดอกสวยงามน่าสนใจมากครับ ต้นไม้ม่วงต้นแรกที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือต้นเกลียบ ตะเกียบ ตะแบกขน สลาใบใหญ่ และอินทรชิต ต้นไม้ต้นนี้มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ชื่อครับ สลาเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ผลัดใบ ทรงพุ่มกลมหรือทรงกระบอก สูง สิบถึงยี่สิบ เมตร เปลือกลำต้นสีเทาเข้ม เกือบดำ ผิวขรุขระ มีรอยแตกเป็นทางยาว กิ่งโน้มลงต่ำ ใบเดี่ยว เรียงตรงข้าม รูปไข่แกมรูป ขอบขนาน กว้าง หกถึงสิบ เซนติเมตร ยาว สิบหกถึงยี่สิบสี่ เซนติเมตร ปลายใบเรียวแหลมเป็นติ่ง โคนใบมน แผ่นใบค่อนข้างหนา มีขนนุ่มทั้งสองด้าน ออกดอกเป็นช่อแยกแขนงตามกิ่ง ดูเป็นกลุ่มก้อน เส้นผ่าศูนย์กลางของดอก สามถึงสี่ เซนติเมตร กลีบเลี้ยง ห้าถึงแปด กลีบ กลีบดอก หก กลีบ ทรงกลม โคนคอดเป็นก้านสั้นๆ มีหลายสี เช่น สีม่วง ม่วงอมแดง ขาว หรืออาจมีทั้งสีขาวและม่วง กลีบดอกบาง ยับย่น ขอบกลีบย้วย ออกดอกเดือนธันวาถึงมีนาคม ผลรูปกลมรี ยาว หนึ่งจุดห้าถึงสอง เซนติเมตร เปลือกแข็ง เมื่อแก่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลดำ และแตกออกเป็น ห้าถึงหก พู เมล็ดจำนวนมาก สีน้ำตาลเข้ม มีปีก ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ประโยชน์ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับในสวน ริมถนน ริมทางเดิน ระยะปลูกที่เหมาะสม สี่ถึงแปด เมตร ทนแล้งและทนดินเค็ม นิยมนำเนื้อไม้มาแกะสลัก ต้นกระพี้จั่น กระพี้จั่นมีถิ่นกำเนิดในเอเชียเขตร้อน ในประเทศไทยพบตามป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรังทั่วทุกภาค เป็นไม้ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง สูง แปดถึงยี่สิบ เมตร ผลัดใบ เรือนยอดทรงกลม โคนต้นเป็นภูพร เปลือกสีน้ำตาล หรือน้ำตาลเทา แตกเป็นสะเก็ดเล็กๆ ตามกิ่งมีรอยแผลทั่วไป ลักษณะของใบ เป็นใบประกอบแบบขนนกชั้นเดียว ปลายใบคลี่ เรียงเวียนสลับ ใบย่อยรูปรีแกม ขอบขนาน เรียงตรงข้าม ขอบใบเรียบ ปลายใบทู่ แผ่นใบบาง ลักษณะดอก ดอกออกเป็นช่อแขนง ออกตามกิ่งและง่ามใบ ดอกย่อย สีม่วงแกมขาว หรือสีชมพูอมม่วง รูปถั่ว กลีบเลี้ยงสีม่วงดำ เชื่อมติดกัน คล้ายรูประฆัง ปลายแยกออกเป็นห้าแฉก มีขนอ่อนปกคลุม ดอกตูมสีน้ำตาลเข้ม หรือดำม่วง ออกดอกช่วงกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ติดผลมีนาคมถึงพฤษภาคม ลักษณะผลเป็นฝักแบน แห้งแก่แล้วแตกสองแนว เปลือกเกลี้ยง หนาคล้ายแผ่นหนัง ขอบเป็นสัน เมล็ดสีน้ำตาลดำ มี หนึ่งถึงสี่ เมล็ด การใช้ประโยชน์ ใช้เป็นไม้ประดับเนื่องจากมีช่อดอกที่สวยงาม เมื่อถึงฤดูกาลออกดอก กระพี้จั่นจะทิ้งใบ และปลีดอกสีม่วง อมคราม กระจ่างไปทั้งต้น เนื้อไม้ใช้ในการก่อสร้าง ใช้ทำเครื่องมือช่าง หรือเครื่องมือเกษตร ทำเยื่อกระดาษ ลำต้นใช้ต้มดื่มบำรุงเลือด